เด็กๆ น้องตู้แม่ใสกะพากันมาเที่ยวงานบุญแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย นี่เด้ ขายข้าวปุ้น ขายข้าวปุ้น แบบนั่งกินกับที่
โอ้ย มาแล้ว
เด้ๆ พี่น้อง แบบดั้งเดิม การมีข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ว่าซั่น แม่ค้าเพิ่นใจดีเอิ้นกินแล้วเด้นี่นะ จักหน่อย อีกจักหน่อยขากลับก่อน ไปเลาะเบิ่งก่อน นี่เด้ ผู้คนย่างไปมาก็พากันมากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแบบบ้านๆ เฮาพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ เลาะเบิ่งก่อน โอ้ย เครื่องของสำมาหลายแท้เด้ อย่างละ 20,000 กีบ 15,000 กีบก็มี 30 40 ก็มี น้องตู่เพิ่นก็มา เห็นเขาเจ้าขายเสื้อผ้ากันหนาวก็เลยว่า อยากได้ว่าซั่น <laughs> เอาตัวใดลูก เอาตัวใด อันนี้มันญาติพี่น้องที่มาพบกัน ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ย ต่างโดนแล้วบ่ได้พบกันนะ เป็นปี 2 ปีแล้ว เป็นปี 2 ปีแล้วบ่ได้พบกันนะ เห็นแต่ในเฟซบุ๊ก
ปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์เนี่ย ไปกินปลา
ได้ขายดี ราคาก็พอฟังแน่ โตหนึ่ง 40,000 40,000 กีบ ขอบใจเด้อ เข้านาได้หลายอยู่บ่
ได้หลายอยู่
แน่ จักร้อย
โอ้ย นะ ประมาณ 90
พอกินเลือดซ้ำได้นะ เลือดกินได้ขายแน่
ปกติสิได้แต่ 70
เกิดมาฮอดร้านขายเครื่องสำอาง เครื่องอันหนีบกิ๊บหนีบผม กะมาข้องอยู่นี่อีกแล้ว สงสัยมีแนวอยากได้อยู่เด้อนี่เด้อ <laughs> อยากได้หยัง อยากได้หยัง ยางมัดผม อ๋อ ขายได้นาง 10,000 สองถุง 15 ได้บ่ แต่เก่ามัดแต่ยางกระติ้วเต็มผม มันลกผมจนขขาดหมดแล้ว สามลูก แตกสาม ตัวนี้แตกสอง สามลูก 20,000 ພຸ້ນນະ. ตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้จะตกดินแล้ว ผู้คนก็กำลังทยอยมาอย่างบ่ขาดสาย ผู้ไปผู้กลับ มาฮอดບ່ອນນີ້ນ້ອງຕູ້ກໍຂ້ອງອີກແລ້ວ ເພິ່ນຢາກໄດ້ເຂົ້າໂພດ ເຂົ້າໂພດຂົ້ວ ຖົງແນວໃດແມ່? 10,000. ເດັກໆ ອາເຕ້ ອາເຕ້ ວ້າ ຂຶ້ນສູງແທ້. ອາເຕີຍເດ້ ຢູ່ທາງໃດເນາະ? ອາເຕ້ ອາເຕີຍຢູ່ທາງໃດເນາະ? ອາເຕີຍເດ້ ພຸ້ນ ຢູ່ເຮືອນລົມ ໄປຂ້າງໃດ? ເດັກນ້ອຍກໍໄດ້ເຕັ້ນໄດ້ດອງ ອອກກຳລັງກາຍໄປໃນຕົວ. <laughs> ເດັກນ້ອຍມັກແທ້ເດ້. ເຂົ້າໄປຫາຫຼານນ້ອຍ. ປາດຕິໂທ ສະໜຸກຂະໜາດ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ ອາເຕ້ ອາເຕ້ ປີນຂຶ້ນ ພຸ້ນ ຢູ່ຄົນນ້ອງຂຶ້ນພຸ້ນ. <laughs> ທັງອ້າຍທັງນ້ອງພາກັນຂຶ້ນ ແຕ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້. ນີ້ ນີ້ ການຂຶ້ນໄປ. ຄັບ ຂຶ້ນໄປສູງໆ ຂຶ້ນໄປສູງໆ ຂຶ້ນໄປສູງຫຼາຍເຈັບໄດ້. ເຂົາຫາກໍອອກໄປ. ສົງໄສຊິບໍ່ໄດ້ພົບກັນແລ້ວບາດນີ້ນະ. ເຂົາໄປເລາະທາງໃດເດ້? ຈັ່ງໃດເຮົາກໍອອກໄປຫາລົດເພິ່ນກ່ອນ. ພໍແລ້ວເນາະ ເລາະເມື່ອຍແລ້ວເດ້.
<laughs> ต่างคนต่างซอกหากัน เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ ได้หยังเด้หั่นนะ
ได้ไหม ได้เท่านี้ ไปรูดเงินนะเบิด แดงเท่านี้
ปาดโธ่
คือบ่ซื้อได้ไหม น้ำอันนี้เด้นี่ อันนี้ก็ 10 อันนั้นก็ 15
จักฮอบสไลเดอร์นะ
10 เทื่อ สองเด้ สองก็ 60 คู่ละ 30 60 น้ำก็ 10,000 70 อันนี้ก็ 10,000 80.
เด็กน้อยได้เล่นสมใจแล้ว ถ้าว่าเพิ่นบ่ได้เล่นสมใจนี่ก็ว่าดังอีอีแอะแอะแล้ว เด็กๆ นี่ได้ เป็นอะไร คักบ่ลูกหละ ฮะ สนุกบ่ สนุกบ่ ฮะ ซื้อเคปใหม่แล้ว มา เอาลูกชิ้นอีก 10,000 เด้อนะ ลูกชิ้น 10,000 อันนั้นขายแนวใด ไม้นั่นนะ 10,000 โอเค เอามา ใหญ่ เอาใหญ่นะ ค่อยๆ กิน กำลังรอท่ารถกลับ เต็มรถไถ สำหรับคลิปนี้นี่พ่อวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอความสุขโชคดีจงเกิดมีแก่ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบใจนำทุกไลค์ทุกเม้นต์ทุกกำลังแห่งใจ